ตอนนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์สตาฟของสีเขียวเบอร์อะไรคะเบอร์อะไรคะ
เบอร์1ครับผม
คอนเซปต์แต่งตัวหาเสียงครั้งนี้มันคืออะไรคะ
จุดขายของเราคือเราไม่เน้นเกาหลีครับผมเราคนไทย เราถึงหน้าตาเน้นนี่เลย
โอ้ ค่ะแล้วเตรียมตัวกันนานไหมคะอย่างเงี้ย
ก็ ถ้าพวกซื้อชุดออกแบบอะไรอย่างนี้ก็นานนิดนึงฮะแต่ตอนแต่งก็จะประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เสร็จ
คือปิดเทอมมันต้องทำพัดทำป้ายสติ๊กเกอร์เยอะแยะครับและยิ่ง costume นี่แบบต้องเห็นว่าต้องเป๊ะมากถึงน่องถึงน่องก็คือต้องเสียเวลากันยกใหญ่เหมือนกัน
กดดันไหมคะมาแต่งเป็นผู้หญิงแบบเนี้ย
ไม่ฮะ
กดดันไหมล่ะครับ
เพศตัวเองอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่
น้องๆเขาจะเลือกพวกเราไหมคะ
แต่คือต้องบอกนิดนึงว่า
ยังไงก็เลือก
แต่งงี้สงสารเถอะเลือกพี่เถอะ ล้อเล่น
ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ให้สัมภาษณ์และสัมภาษณ์กับพวกเรายังไงก็ขอให้น้องๆเลือกพวกพี่นะคะ
อย่าลืมนะสีเขียวเบอร์1ที่ใส่อยู่นะครับ
ตอนนี้เราก็เพิ่งทราบว่าเบอร์2นี่สละสิทธิ์นะคะ
เบอร์2สีเขียวเขาสละสิทธิ์ไปเลยทำให้มีแต่สีเขียวเบอร์1กับเบอร์3นะคะน่าเสียดายเหมือนกันนะคะพี่แนน
ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มา พบกับผู้สมัครประธานสีเขียวเบอร์3นะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อต้นครับ
มีคอนเซ็ปต์ในการหาเสียงคะ
ก็ปีนี้เราจะ ทำให้ สีเขียวนั้นประสบความสำเร็จมากกว่าปีที่แล้วครับ
กดดันไหมคะมาหาเสียงใหญ่ในครั้งนี้
ก็ นิดหน่อยครับ
มีอะไรจะฝากอีกไหมคะ
ก็ช่วยเลือกพี่ต้นสีเขียวเบอร์3นะครับเต็มที่ครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ พี่เบลจะเลือกเบอร์อะไรคะถ้าเขาที่ดูมา
ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่เท่าที่รู้นะคะ พี่ใจนี่เขาหน้าเขาไม่เลือกไปไหนแล้ว น่าจะเลือกพี่ใจมากกว่าค่ะสงสารค่ะ
รู้จักการแต่งตัวมาคือน่าจะเลือกพี่ใจ
ค่ะสงสารค่ะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะกับงานนี้ คนเยอะมากเสียงดังมากค่ะ
ยังไงคะ
ยังไงดีครับอาจารย์อาจารย์อยากให้ดีขึ้นไงครับ
ให้เด็กมีความสามัคคี และให้เด็กมีจิตสาธารณะที่จะรณรงค์ช่วยกันให้โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลที่ใครๆก็ อยากมาเยี่ยมชม
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับผู้สมัครประธานสีฟ้าเบอร์1นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่เหงือกนะคะน้อง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งสีฟ้าเบอร์หนึ่ง
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะกับการหาเสียงครั้งนี้
ก็ตื่นเต้นนะ พี่เตรียมงานกันนานมากอ่ะ แล้วก็แบบ ก็น้องๆก็ให้การตอบรับดีก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณผ่านทางนี้เลยละกัน
แล้วคอนเซปต์การหาเสียงเนี่ยคืออะไรอะคะ
on tour อะไรอย่างเงี้ยน้องแบบเอาความสนุกความหรรษามาให้น้องๆ คนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กดดันไหมก็คงต้องมีบ้างแหละเนาะแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดละกันยังไง ก็อยากให้น้องๆเชื่อมั่นในตัวพี่นะ
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการหาเสียงของรุ่นน้องในปีนี้
ถึงว่าปีนี้ค่ะสีมันรวมกันนะคะทำให้เสียงมันชนกันนะคะทำให้ไม่ค่อยได้ยินเด็กไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ค่ะ
อยากให้สีฟ้าปีนี้เป็นยังไงคะ
ก็อยากให้ดีเหมือนทุกๆปีหรือดีปีเหมือนปีก่อนนะคะ
ขอบคุณที่สัมภาษณ์มากเลยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับผู้สมัครประธานสีฟ้าเบอร์2นะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อกิฟต์ค่ะ
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะกับการหาเสียงครั้งนี้
น่าตอนนี้ก็ตื่นเต้นนิดนึงแล้ว
ค่ะแล้วมีคอนเซปต์ในการหาเสียงยังไงคะ
ก็หาไว้ก่อน ละก็แค่นั้นนะคะ
เตรียมตัวนานไหมอะคะ
ก็เตรียมมา2-3 วัน
คิดว่าจะได้เป็นไหมคะประธาน
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่ก็หวังว่าจะได้เป็น
แล้วกดดันมากไหมคะกดดัน
ค่ะเขาก็มีอยู่25 คนแล้วก็กลุ่มอื่นก็มีแบบประมาณ40 คนอะไรเงี้ย
ค่ะยังไงก็ขอให้สู้ๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้สัมภาษณ์ค่ะขอบคุณค่ะ
กะลองคบแป๊บเดียว ใจถูกกำก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้เจอเธอทำไมถึงยาว
ก็อยู่กับประธานสีเบอร์3ของสีฟ้าแล้วนะคะค่ะสวัสดีค่ะชื่อพี่อะไรคะ
พี่เมิร์ดครับ
ค่ะรู้สึกกดดันไหมคะจะมาหาเสียงใหญ่ครั้งนี้แล้ว
อ๋อ ก็รู้สึกสบายๆครับเฉยๆไม่คิดนะครับว่าจะชนะคิดว่าได้แสดงออกก็พอแล้ว ก็ฝากน้องๆแล้วกันนะครับพยายามอย่าเลือกพี่นะ โอเค ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณที่สัมภาษณ์ค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนักเรียนที่อยู่ในสีฟ้านะคะค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
พาวค่ะ
แล้วคิดว่าอยากให้สีฟ้าปีนี้เป็นยังไงคะอยากให้ชนะหรืออยากให้อะไรยังไง
อยากให้สนุกมากกว่าค่ะ คือแบบว่ามันแบบโอ้มันต้องมันแบบบอลต้องมัน กีฬาต้องมันสแตนต้องมัน มันต้องลีโยค่ะ
ได้ใจพิธีกรมากค่ะขอบคุณที่สัมภาษณ์มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
Now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันปลิว เธอมากเกินมากไปมาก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 มาย
ตอนนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ผู้สมัครประธานสีฟ้าเบอร์4นะคะแล้วพี่โบรู้สึกกดดันไหมคะว่าเราจะต้องหาเสียงใหญ่กับน้องๆของทั้งโรงเรียนแล้วของสีฟ้านี้
ก็กดดันครับกดดันมาก แต่ก็พยายามทำให้เต็มที่ครับ
คิดว่าตัวเองน่าจะได้ไหมคะจากเท่าที่ดูมา
ก็ทุกคนก็ต้องหวังที่จะชนะทั้งนั้นแหละครับ แต่ใครชนะก็ไม่สำคัญหรอกครับ เพราะยังไงก็ต้องทำงานร่วมกันอยู่แล้ว ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตา